มาพูดถึงพี่พัชชาค่ะ
เออ
เอ่อครั้งที่แล้วก็มาฝากหนึ่งซิงเกิลไปแล้วคราวนี้มาใหม่อีกแล้วกับเพลงใหม่เพลงช้าเพลงเพราะนะคะชื่อเพลงอะไรคะ
ใช่ค่ะ ก่อนความโชคร้ายมาเยือน
โอ้โหน่ากลัวนะ
ชื่อเพลงชื่อเพลงก็ฟังดูแบบเหมือนแบบจะมีเสียงดังคลืนมาอย่างเงี้ยเหมือนฝนกำลังตั้งเขา
เออ
คือคือบางทีชีวิตของเราก็อย่างนี้แหละค่ะดิฉันจะใส่แท็กโลกสวยทำไมชีวิตคนเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆคือเราเห็นอยู่แล้วข้างหน้าว่าเดี๋ยวฝนกำลังจะตก
ค่ะ เออ
ชีวิตก็อาจจะแบบเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวสดใสอากาศดีเหมือนฤดูใบไม้ผลิตลอดมาเนาะ อย่างแบบ
ก็แล้วแต่พี่อ่ะ
ช่วยเห็นด้วยกับพี่นิดนึงนี่เรามาด้วยกันป่ะ
กด กดอะไรกันเนี่ยเปล่านะเมื่อกี้นั่งรถตู้ที่เคยกันป่ะเปล่านะ
เปล่า
เปล่านะโอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่ก็เราก็อยากแบบให้เห็นว่าพี่หญ้าสีเขียวนึกว่าเราแต่พี่อะไรอย่างนี้อาจจะแบบวิ่งในทุ่งหญ้าตลอดมาชีวิตเราได้กลีบกุหลาบแต่ว่าสักวันหนึ่งแบบอยู่ดีๆก็กลายเป็นแบบชีวิตเจอพายุเข้าอ่ะ
เออ
แล้วเราจะรู้สึกยังไง
โหมลงเข้ามาเออฝนฝน
เออ
เออยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้เออแบบว่าคอนแชร์โตติดกันยี่สิบนาทีไม่มีหยุดอะไรเงี้ย
อืม
งงแล้วทีเนี้ยอะไร
ขอโทษขอโทษ
มันตอนแรกกำลังโลกสวยอยู่แล้วอยู่ดีก็มีพายุเข้ามาหาเรา
ใช่ อยู่ดีๆก็ฟ้าฝนกระหน่ำเข้ามาทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอก็มองว่าแบบคนเราก็ชีวิตสมมุติว่าอย่างพัดอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่าโชคดีมาก็ หลายสิบปีอ่ะหลายสิบปี นี่ฟังเหมือนจะแซยิด จะต้องแซยิดสิทีจะเป็นไม่ได้
เออเออเออดีว่ะ
ไม่ใช่
ดีว่ะ
นะคะก็คือก็แบบเออชีวิตก็ดีมาตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้ามันจะต้องโชคร้ายมันก็คงไม่นานแล้วถ้าคิดเทียบกับโชคดีที่มีมาทั้งชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะที่ดิฉันจริงจังนะแต่ถ้าต้องใส่ยิสทีจะเป็นอะไร ของจองพอดีเลยว่ะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เมื่อกี้นี้ด้วยไง
แล้วเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะ feedback ค่ะความโชคร้าย
มีแต่คนอยากดู เอ็มวี
เอ็ม วี แล้วแล้วแล้วเป็นการ plan plan นักแสดงอะไรบ้างหรือยังคะตอนนี้
ถ่ายเรียบร้อย
on air เรียบร้อย
เอ่อ premiere ไปเมื่อวานค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาลง
อ๋อ
YouTube น่าจะวันที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งมกราปีหน้า
ใช่แล้วค่ะก็จะลงนาทีแรกก่อน
เอ๊ะ อย่าออกเวลาเดียวกันดิวะ
อ๋อพี่ลงพี่ออกสามเอ็ดธันวาค่ะ
เออเออ
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะไล่ๆกันหนักกันหน่อย
ไม่หลับเดี๋ยวหนูลงวันเด็ก
เออเออ
วันเด็ก
นำไปนำไปนำไป
ค่ะก็น่าจะเป็นวันที่หนึ่งนี่แหละค่ะพฤษภาก็
อืม
เดี๋ยวฝากติดตามกันเพราะว่านางเอกนี่แซ่บ
ใช่
เล่นดีจริงๆคำฉันพูดเลยนั่งดูจนกองเลิกอ่ะจนเลิกกองจนถ่ายเสร็จพี่จุ๋ยวรัทยาค่ะ
อืม อืม อ๋อได้พี่จุ๋ยเลยแล้วพระเอกอะคะ
ใช่ พระเอกนี่คือพระเอกตัวจริงในเรื่องเนี่ยคือแทนวงปรินซ์
อ่า
เออ
ค่ะแต่ว่าพระเอกพระเอกตัวตัวละครลับ
พระเอกน้องจี๊ด อ่า
ก็คือน้องนัททิว
เออ
อืม
เยอะเยอะนักแสดงก็เยอะมาเป็นกระจกเป้งๆนั้นเลย
ใช่ ขาวด้วย
อืม
เออซิกแพค
กรอบกรอบด้วย
จัดให้ได้น้องนุ่
ใช่
เสียงเมื่อกี้อะไรจะกัดเหรอ
มันเที่ยว
เออ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวได้ชมกันนะคะสำหรับวันที่หนึ่งนะคะพฤษภาคมนี้แน่นอนกับเพลงนี้นะคะแล้วเป็นยังไงคะสำหรับเพลงนี้เรารู้สึกแบบว่าอินไหมรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างร้องแล้วแบบยังไง
ใช่ค่ะ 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 เฮ้ยรู้สึกไม่ใช่ชีวิตเลยอ่ะ
ว้า
มองสูงอ่ะไม่มองสูงอ่ะ
โชคดีตลอดเลย
เฮ้ยดูไม่โกหกเลย
ไอ้มองลงมาสูงมองสูงหน่อยเดี๋ยวขึ้นมาสูงไปสูงไป
เออมองมองมองต่ำลงมาหน่อยใช่ไหมคือคืออันเนี้ยมัน inspire มาจากมาจากชีวิตโดยรวม
อือหือ
ว่าแบบพัดเอง ต้องเล่าแบบว่าพัดเพิ่งเขียน Pocket Book
อืม
ซึ่งเล่าถึงชีวิตที่ผ่านมาเป็นในช่วงตั้งตั้งแต่เริ่มเป็น เอ เอฟ มาว่า
อือหือ
หลังจากเราทำงานมาหลายปีเนี่ยเรามีทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงเราเจอปัญหาอุปสรรคไงบ้างแล้วเราก้าวก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ยังไง
อืม อือหือ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่าจะปัญหาอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันเป็นฝันร้ายยิ่งใหญ่ในชีวิตอ่ะ
ค่ะ
มันยังผ่านไปได้เลยชีวิตเราโชคดีเนาะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยลงมาสู่บทหนึ่งค่ะที่พูดถึงว่าชีวิตเรา ถึงถึงแม้ว่าจะมีเรื่องอะไรที่แบบว่ากวนใจหรือว่าเครียดไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตเราโชคดี
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแบบชีวิตเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นว่าอย่างที่บอกว่าแบบอยู่ดีๆก็ฟ้าฝนกระหน่ำมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
เออก็คงจะไม่เป็นไรว่าตลอดมาก็เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิต อย่างคุ้มค่าแล้วก็เป็นชีวิตที่เป็นโชคที่ดีแล้ว
หนักตอนนี้ก็เจอมาแล้วอืม
ก็เธอก็เจอมันแล้วผิดเพลง ค่ะ
เอาแล้ว Pocket Book นี่ชื่อ Pocket Book อะไรอะไรยังไงจำหน่ายตอนไหนอะไรยังไงคะ นี
Nightmare Before twenty-nine ค่ะฝันร้ายก่อนวัยยี่สิบเก้าค่ะ
่ โอ
คือเป็นเอ
้
เอฟ มาตั้งแต่อายุยี่สิบ
อืม
เข้าสู่ยี่สิบเก้าแล้วค่ะ
ไม่เล่น
อันนี้อันนี้กี้พูดจริงอันนี้กี้พูดเลยว่าเรื่องจริงคืออย่างนี้คือมันเรื่องมันมีอยู่ว่าพอรู้สึกว่ายี่สิบเก้าเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นปีก่อนที่เราจะต้องรับผิดชอบกับการเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเนาะอายุสามสิบสามสิบเนี่ยนอกจากจะไม่นับว่าเออสังขารเอยขึ้นคานเอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใดๆต่าง
ได้ๆพูดถึงว่าการรับผิดชอบในชีวิตตัวเองอ่ะมันต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเพราะฉะนั้นก็เลยมันมันเป็นปีที่ดีที่แบบเรากลับมานั่งทบทวนว่า
ค่ะ
มันมีอะไรอีกไหมที่เรายังจะต้องแบบกลับมานั่งเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืมก็ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
Pocket Book ของพี่ประชาก็ไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ่า เอาละนี่ก็เป็นในส่วนของผลงานนะคะของพี่ๆทั้งสามคนที่มาอัปเดตกันด้วยนะคะในในช่วงสุดท้ายละให้ฝากในส่วนของผลงานทุกอย่างเลยค่ะ Everything Jingle Bell นะคะอยากจะฝากอะไรชาว Happy Time ขอนแก่นเชิญเลยนะคะ
ครับผมช่องทางในการติดต่อผลงานของเด็ก เอ เอฟ ครับผมง่ายๆเลยครับ
ครับผม
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดอท true มิวสิก ดอท คอม ครับผมแล้วก็
ใช่
ๆอืม
จะเห็นข่าวสารต่างๆนานานะครับ เอ็ม วี ของสองสาวในใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
นะฮะเปิดภายในเดือนนี้แหละ
ใช่แล้ว
อืม
นะ
ตุ้ยเดือนไหนนะคะ
ของพี่เดี๋ยวถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน
นี่ไงนี่ไงสามสิบเอ็ดธันวา
สามสิบเอ็ดธันวาคม
เออ
นะฮะเดี๋ยวติดตามข่าวสารได้นะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะเพลงเพราะๆเยอะแยะมากมาย
ใช่
เอ็ม วี สวยๆตัวจี๊ดๆเล่นอยู่ใน
อืม
เอ็ม วี ของน้องๆเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าเดี๋ยวนี้ก็เป็นแฟนเพจใช่ไหม
อืม อ่
อ่า
ก็ search True Fantasia ได้เลยค่ะ
า
อืม
เจอแน่นอนค่ะ
อ่า อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของผลง นะคะแล้วก็ได้ยินว่าเดี๋ยวจะมีเป็นโปรโมทที่จังหวัดอื่นๆด้วย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังเหลืออีกหลายจังหวัดเลยมีจังหวัดไหนต่อบ้างคะเนี่ย
ที่ซีแอตเทิลแอล
โอ้เย่
เอ
ไปต่างจังหวัดพอต่างจังหวัดไกลไปไกลไป
ไม่มีหรอ
เดี๋ยวเราไปอุดรก่อนอุดรเนี่ยใกล้ๆตรงนี้
อ๋อขอโทษ
โอเค
นะฮะชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอคลื่นหนึ่งก่อนแล้ววันพรุ่งนี้เราจะลุยไปหนองคาย
หนองคายแล้วกลับมา
อ๋อ
เลยเลยไปอีกเราจะไปหนองอม
น้อง
ฮะคืออะไรอ่ะ
ที่หนองคายไง
อ๋อ แล้ว
ครับผมแล้วกลับมาที่อุดรอีกทีหนึ่ง
ใช่อ่ะ
ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เยอะอยู่พรุ่งนี้เยอะอยู่
เออ
ขอโทษพี่ตุ้ยด้วยนะคะ
เล่นทำไมเงียบกริบเลย
กลับกลับไปนอนคิดก่อนแล้วค่อยหัวเราะทีหลังเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องหัวเราะก็ได้เดี๋ยวเหนื่อย
ครับผม เตรียมตัวนะครับชาวอุดรกับหนองคายครับเจอไว้ครับเดี๋ยวแน่นอนครับ
ค่ะ มันแน่นอนนะคะเจอกับสองสาวหนุ่มยินวอได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงในช่วงนี้หมดเวลาแล้วแหละเดี๋ยวยังไงส่งท้ายหนึ่งเพลงของพี่พัชชาแล้วกันกับเพลงก่อนความโชคร้ายจะมาเยือนนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเพลงกันต่อนะคะขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ถามครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณดีเจต้นน้ำค่ะ
ค่ะ